เมื่อคิดให้ดีเรานี้คงแก่ จะเดินไปไหนก็แย่ เริ่มอ่อนแอเวียนหัวเป็นลม
อาสิครับ อาสิคะ
หมดแรงแข้งขา หูตาลายลื่นล้ม ช้ำระบมทั่วกาย
อาสิครับ อาสิคะ
อาหารโอชาปัญหาที่ฟัน รีบกินรีบเคี้ยวไม่หวั่น เกิดอาการเป็นทุกข์ตอนตาย
อาสิครับ อาสิคะ
ปวดมวนแน่นท้อง แถมกระเทือนตับไต โรคหัวใจตามมา
อาสิครับ อาสิคะ
ความดันเบาหวานคอยเป็นมารข่มเหง โรคมะเร็งเรียกหา
อาสิครับ อาสิคะ
แม้นใครเยียวยา ผลบุญธรรมา พรหมลิขิตพารอตา
อาสิครับ
ย
อาสิคะ
ความทุกข์ความเศร้าความเหงาความโกรธ ยูกยาก็ไร้ประโยชน์ จะไปโกรธโทษหมอไม่ได
อาสิครับ
้
อาสิคะ
ปล่อยวางเถิดนา แล้วเยียวยาจิตใจ ทุกข์มาลายไปเอง
ผลิตภัณฑ์อาสิครับ อาสิคะ สามารถช่วยขับล้างสารพิษ และบำรุงเซลล์ของร่างกาย มีส่วนผสมหลักเป็นสมุนไพรหลายหลายชนิดมากกว่า สิบห้า ชนิด เช่นมะขามป้อมสมอไทยทับทิมเก๋ากี้ชะเอมเทศบอระเพ็ดขิงข่าขมิ้น และอีกหลายหลายชนิด เสริมสร้างประสิทธิภาพให้กับระบบภูมิคุ้มกันเพื่อสุขภาพอย่างแท้จริงสำหรับคนรักสุขภาพและคนที่ต้องการฟื้นฟูเกี่ยวกับระบบของร่างกายให้แข็งแรงผลิตภัณฑ์อาสิครับอาสิครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เจ็บป่วยควรปรึกษาแพทย์